ตลาดนัดที่เรามาชื่อตลาดนัดเซฟวันค่ะ
ใช่ป่าวะ
ตลาดเซฟวันเนี่ยมันมีที่โคราชนะที่เราเคยได้ยิน วันนี้มาไกลหน่อยโรบินสันสีสมานนี่ไงตลาดเซฟวันเฮ้ยของเพียบเลย
เข้าตรงไหนวะ
เข้าตรงนี้
ตรงไปประตูสอง
เข้าตรงนี้ ไม่รู้ ได้
เซฟวันโกเข้าประตูสอง
ก็เนี่ยตลาดเลี้ยวนี่แหละเลี้ยวนี่แหละ
อันนี้ใช่วะ
เศรษฐีอยากมีบ้านดีรถยนต์โอ้ คนเพียบเลยของเยอะด้วยฝนหยุดแล้ว
กูว่านี้ไม่ใช่เซฟวัน
อ้าว ว่าเนี้ย หาที่จอด เนี่ยนะโอ้ยิ่งใหญ่โอ้ยตลาดตลาด คนเพียบเลยอ่ะของกินทั้งนั้นเลย อืม เดินเดิน เดิน